ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อเกลือสินเธาว์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับที่มีอายุยาวนาน800 กว่าปีนะครับอยู่ในหมู่บ้านชุมชนของอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเดินตามมาดูครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นี่เขาบอกว่าถึงแล้วบ่อเกลือโบราณ800 กว่าปี ยาวนานมาก เจได มานี่ วิ่งเล่นซนมาก และนี่ก็จะเป็นแหล่งขายเกลือนะครับเป็นร้านค้าชุมชนต่างๆนี่ เจ้าของหน่อย
ท่อเนี่ยที่เอามาใส่ จริงๆในน้ำ
นี่ครับ ยินดีต้อนรับร้านตาวัน บ่อต้มเกลือโบราณครับตามป้ายเจไดนำไปเข้าไปเลยดีกว่า สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ต้องเรียกว่าตาวันนะ
ครับ
ตาวันเอานี่มาลองให้เรานั่งแล้วเนี่ย เจไดนั่ง เจไดนั่ง เจไดสวัสดีตาวันก่อน
ครับครับ
ตาวันตาวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ตาวันนั่งทำอะไรอยู่
คั่วเกลือครับ
คั่วเกลือเกลือนี้ได้มายังไงครับตา
จากน้ำตรงนั้นมาต้มในเตานี้แหละครับ
น้ำแล้วน้ำตรงนั้นมันเป็นอะไรน้ำเปล่าหรือน้ำอะไรครับ
น้ำเค็มครับเป็นน้ำเค็มอยู่
อ๋อเป็นน้ำเค็ม
ครับ
เป็นน้ำเค็มแล้วก็เอามาต้ม
ครับ
คือมาต้มในบ่อนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะได้เป็นอะไรครับพอ
เป็นเกลือแล้วเป็นเกลืออยู่แบบอยู่ด้านหลังครับ
เกลืออยู่แบบบ้านนั่นโอ้เป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้
ครับมันจะละเอียดเองครับเกลือนี้จะละเอียดเอง
จะห้ามโดน
มือ
นะครับหลังจากนั้นก็เอามาคั่วเกลือ
ครับ
ใช้เวลาคั่วนานไหมครับ
ประมาณ30 นาทีครับ
30 นาทีแล้วก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็เอาไปบรรจุอยู่ในถุง
ไปก็ส่วนใหญ่ก็จะกลุ่มแม่บ้านเขาจะรับไปทำพวกสปานะครับเขาจะเข้าเครื่องปั่นอีกทีเหมือนทำแป้งมันนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราไปคั่ว มันก็ไปปั่นไม่ได้เพราะมันมีความชื้นอยู่นะครับเพราะเราจะไล่ความชื้นทั้งหมดนะครับชิมดูได้นะครับมันไม่เค็มจัดนะครับ
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนนะครับ เค็มพอดีนะครับเค็มแบบนัวๆนะฮะ
เค็มดี แท้ๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายดูต่อ นี่ทำกันแบบสดๆเลยนะครับ อันนี้คือซ้ายมือที่คือหลังจากที่ว่าไปต้มมาในบ่อ
ครับ
เอาน้ำเค็มไปต้มในบ่อนะครับจะได้ก้อนใหญ่แบบนี้ แล้วก็ตักมาคั่วแบบนี้ น่าลูกน้องนอนอยู่ใช่ไหม
ครับ
แมสอยู่นี่ครับ ตะวันทำคนเดียวเหรอครับ
ครับ
อยู่ที่นี่มานานแล้วยัง
80 กว่า 60 กว่าปีแล้วครับ
นี่เป็นบ่อ
เลยครับ
ใช้อยู่นะครับปัจจุบันยังใช้อยู่ ตะวันอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังนะที่ลุงว่า
ครับ60 กว่าปีแล้วครับ 60ตามอายุเลย68
ตามอายุเลย
ปีแล้วครับ
เติบโตที่นี่เลยครับ
ครับ
โอ้โห แล้วก็ทำเกลือนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับรุ่นต่อรุ่นนะสืบจากพ่อมา <laughs> นี่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ครับอีก10-20 ปีข้างหน้าจะมีเด็กมาทำเปล่าไม่รู้ กลัวจะเป็นอนุสาวรีย์เพราะเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ก็อยากจะให้มีคนสืบทอดว่างั้น
ครับ
ตอนนี้เป็นไงครับเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะไหม
ก็ เริ่มมาแล้วครับมา
เริ่มมาแล้วหลังจากที่รัฐบาลคลายล็อกนะ
ครับเริ่มมา ครับ
เริ่มมีเข้ามาบ้าง
ครับ
เดี๋ยว1 พฤศจิกายนนี้น่าจะดีขึ้นน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอีกนะครับ
แต่ผมอยากจะให้ทยอยมานะครับเพราะว่ามันก็อันตรายอยู่
อ๋ออยากจะให้ทยอยมาไม่ใช่ว่ามาทีเดียวก็ตุ้มเลย
มาทีเดียวทุกครับ
เยอะเกินไป
ครับมันเยอะเกินไป
มันแออัดเนอะ
ครับ มันก็เราก็ต้องทำใจแล้ว ให้ได้แหละครับเพราะต้องอยู่กับโลกนี้ให้ได้นะครับ มันยังไม่หายหรอกผมว่านะ
อืม
<laughs> โลกเก่าโลกเก่าไปโลกใหม่มาอีกนั่นแหละ
ครับ ครับมันก็วนๆอยู่อย่างนี้นะในรอบ50
ครับ
ปี100 ปี
ครับ
ก็ขอให้ตะวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะตา
ครับ ครับครับโชคดีครับเช่นกันครับเนี่ยได้ที่แล้วครับเนี่ย
นี่ได้ที่แล้วตะวัน
ถ้าได้ที่มันจะลักษณะแบบนี้ครับ
นี่ตะวันบอกได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วมันจะไม่ติดมือมันขาว
มันขาวขาวสะอาดมากเลยนะ
ครับมันขาวเอง ละเอียดเองนะครับ นี่ได้ที่แล้ว
แล้วก็ใช้แค่ฟืนใช้ไม้มานะครับ
ครับ
ลูกน้องตะวันไม่ช่วยเลยนะลูกน้องตา
<laughs> นอนอย่างเดียว
ชื่ออะไรครับตอนนั้น
โซดา
โอ้โห โซดา
<laughs> หลับอย่างเดียว
โซดานอนอย่างเดียวเลยไม่ช่วยตาวันอะไรเลย
เทตรงนี้ ให้มันเย็น ก็ทำ
นี่ตาบอกว่าอะไรนะ
อันนี้ใช่หมดอันเนี้ย
เนี่ยมาทำอะไรครับมาพักไว้
ครับให้มันเย็น
พักให้มันเย็น
มันเย็นเสร็จแล้วก็บรรจุถุงไว้ ตอนเย็นมันก็แม่บ้านเขาก็แบกไป
โอ้โหในหลายถุงเลย
ครับ ก็ ชลบุรีภูเก็ตเขายังมาเอาเกลือที่นี่เลยฮะ
อืม
เพราะเกลือคั่วเนี่ยเขาชอบเพราะว่าร้านอาหารเขาชอบว่าทำ
อืม
กับข้าวอะไรมันจะหอมไงคล้ายๆเราทำแกงใส่ข้าวคั่วพวกนี้
แล้วดู แล้วดูสะอาดด้วยนะ
ครับมันสะอาดกว่าเกลือสมุทรครับ
อืม
มันผุดจากใต้ดินมาเกลือสมุทรเกลือแต่ว่าสมุทรสาครมันเป็นเกลือดิบไง
นี่นะ ครับ นี่แหละครับ
เกลือดำเขาใช้สารฟอกสารสี
นี่ก็คือบรรยากาศที่บ่อเกลือสินเธาว์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านชุมชนที่บ่อเกลือจังหวัดน่าน นี่ผมก็มาอยู่ที่ร้านตาวันมาดูเขาทำกันคั่วเกลือสดๆนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขอล่ำลาไปก่อนนะสวัสดีครับ